มื้อนี้นะคะ นิชาสิพามาในป่าใกล้ๆกับสำนักงานนะคะ มื้อนี้นะคะ มาเห็นต้นหมากเปลือกหาดนะคะ บ่แน่ใจว่าแม่นบ่ แต่ก็ได้ถามคุณป้าแล้วคุณป้าว่าแม่นก็ต่อยลงมาเบิ่งก่อนนะ ต่อยลงมาเบิ่งก่อนนะ ตีเบิ่งก่อนนะ ตีเบิ่งก่อนนะ อ่ะ ตี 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 ต่อย ต่อย ต่อยลงมาเบิ่งก่อน หาไม้ หาไม้แถวๆนั้นล่ะค่ะ ตีเบิ่ง ตีเบิ่ง ตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บนะคะ เอ้า ตี ตี โอ้ย คือตียากแท้ ตี ตีเบิ่ง สิได้เห็นว่าเป็นหมากเปลือกหาดแท้บ่คะ ก็ถามคุณป้าแล้วคุณป้าว่าเป็นหมากเปลือกหาดนะคะ หมากเปลือกหาดกินตั้งแต่สมัยน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ มันอยู่บ่ไกลจากสำนักงานนะคะ นี่ค่ะ ปึ๊บ อ่ะ เก็บมาเบิ่ง เก็บมาเบิ่ง มันแม่นบ่บุนี่ก็บ่ฮู้ เก็บมาเบิ่งก่อน เก็บมาเบิ่งก่อน มันแม่นบ่บุนี่ เอานะคะ ก็ย่างเก็บนะคะ ต่อยโลนมาได้สามสี่หน่วยนะคะ มันสุก มันตก มันเละเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เอามาให้เบิ่งละค่ะ นี่ค่ะ เบิ่ง ก็มาให้เบิ่ง
มีแต่หน่วยน้อยๆ ขอรอแค่แล้วค่ะ แต่ก็ตกมาก็เละ แต่ว่าก็ได้แค่ลองชิมนะคะ บ่สามารถกินได้จนแบบเพียงพอใจ แต่ว่าเฮาก็ถือว่าได้ลองได้ชิมค่ะ บ่เคยเห็นมาด้นแล้ว แล้วก็บ่ได้กินมาด้น อันนี้ย่างเข้ามาเอาในป่านะคะ เห็นโดยบังเอิญค่ะ บ่ได้ตั้งใจ เพราะว่ามา ก็สิเป็นบักเปลือกหาดล่ะค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณส่ำนี้ค่ะ ก็ได้แค่ชิมก็ยังดีนะคะ นี่นะคะ นิชามา พามาเบิ่งนะคะ บักเปลือกหาดนะคะ นิชาพามาเบิ่งบักเปลือกหาดนะคะ นี่ค่ะ ในป่านะคะ แถวนี้ที่มา ก็คือย่างเบิ่งผักนะคะ มีผักป่านะคะ ก็สิมาเก็บผักหวานป่า แล้วก็สิมาเก็บผักติ้วป่านะคะ พอดีก็มาเห็นต้น เห็นกอหน่อไม้นะคะ ก็เลยแวะได้กอหน่อไม้ไปหนึ่งแขนงกับสองหน่อนะคะ แล้วก็พอแล้วนะคะ ตอนนั้นก็เลยมารอเบิ่งผักเบิ่งหยังอยู่ในป่านะคะ เพราะว่าแถวนี้เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีหน่อไม้หน่อหยังด้วยนะ แต่ปรากฏว่ามาเห็นบักเปลือกหาดนะคะ บักเปลือกหาดนี่บ่เห็นด้นแล้วนะคะ บ่เห็นด้นแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าอยากชิมค่ะ นี่นะคะ ต่อยลงมาแล้วได้ส่ำนี้ค่ะ แม่นอยู่ไดเนาะค่ะ แม่นอยู่เนาะ แม่นบักเปลือกหาดอยู่เนาะ คิดว่าแต่ผู้ใดฮู้ดีกว่านั้นก็แนะนำเลยนะคะ เป็นบักเปลือกหาดนะคะ นี่ค่ะ ก็สิถ่ายต้นให้เบิ่ง แต่ว่าต้นนี้ นี่ค่ะ เป็นต้นเขา แต่ว่ามันอยู่สูงเนาะ มันก็แนมอาจสิบ่ชัดนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขานะคะ ต้นเขาเบิ่งนะคะ นะคะ นี่นะคะ แต่ก็ใบเขาก็สิมีหน่วยนี่ เบิ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างแล้วก็เอาไปชิมนะคะ ก็สิได้แค่ชิมละค่ะ เพราะว่ามันบ่หลายแล้วก็ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ เพราะมันตกใส่ดินมันอาจจะบ่สะอาดนะคะ นิชาพามาตะลุยป่านะคะ มาเบิ่งบักเปลือกหาดนะคะ นี่ค่ะ เอาบักเปลือกหาดมาฝากนะคะ ผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันลมๆนะคะ ตกลงมามันก็เละนิดหน่อยนะคะ แต่ก็อยากชิมนะคะ เอาบักเปลือกหาดมาฝากค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเมือกันเลยค่ะ พอละค่ะมื้อนี้ <laughs> ฮ้อน พอมา แต่มาตะลุยป่าอีหลีกะฮ้อนนะคะ นี่ค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศ ฟังเสียง แมงอี แมงป่า แมงไหม้นะคะ 5 โมงนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ